สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงขนุนน้องหนุนเนี่ยหอมเนาะ ยวงเหลืองๆ หลายคนถามหมอว่าทานได้ไหมคะหมอ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือมีโทษกันแน่ คนเป็นเบาหวานทานได้ไหม น้ำตาลสูงปรี๊ดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องขนุนให้ฟัง หอมอ่ะ นิ่มด้วยอ่ะ นี่นีเขาซื้อมาให้เลยนะ เขาบอกว่าให้มาเป็น prop แล้วเดี๋ยวหมอจัดการเอง ก็คือภาษาอังกฤษคือ jackfruit ขนุนเนี่ยนะคะ ก็เป็นพืชที่มีเป็นผลไม้ที่มีรสหวานฉ่ำมีกลิ่นเฉพาะตัว บางคนชอบกลิ่น บางคนแบบไม่ชอบกลิ่น โอ้ยเหม็นขนุนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ แล้วเขาก็เชื่อกันนะว่าเป็นเหมือนไม้มงคลน่ะ ปลูกเอาไว้จะหนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาให้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นขนุนนี่เป็นผลไม้ที่ผลใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ตุ่มมันโอ้โหลูกออกมาขนาดเนี้ยผลใหญ่ที่สุดในโลก แล้วนิยมปลูกไว้ปลูกข้างหลังบ้านหนุนนำประโยชน์นู่นประโยชน์นี่นำสิ่งดีๆมาบารมีพุ่งรุ่งเรืองอะไรก็เป็นความเชื่อนะคะ แต่เอามาทานได้หลากหลายค่ะ มาทานเป็นผลไม้ธรรมดาเนี่ย เป็นผลไม้ธรรมดาเลย หรือจะมาทำเป็นใส่อะไรล่ะไอศครีมแล้วใส่ในหน้าขนุนรวมมิตร ขนมหวานของไทยๆเก่าอะรวมมิตรใส่ขนุน ลอดช่องก็ใส่ขนุน เอาขนุนมาตากแห้งเป็นขนุนอบแห้ง หรือจะเป็นข้าวเหนียวมูนเอามาใส่ขนุนอะไรเงี้ย ก็คือทานได้หมดเลยค่ะนะคะ ก็เอามาทานหลากหลายเนี่ยแปรรูปมาได้ หรือจะมากินเป็นขนมผลไม้ยวงๆธรรมดาเลยก็ได้ ซึ่งขนุนเนี่ยที่มันเป็นยวงๆอย่างเงี้ยโอ้โห ดูดิเนี่ยเห็นไหมมันเป็นยวงๆเงี้ย ไฟเบอร์สูงมากนะ ไฟเบอร์สูงมาก ไฟเบอร์สูง มีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ งั้นวิตามินในขนุนนี่มีอะไรบ้างล่ะ มีตั้งแต่วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ครบเลยค่ะ วิตามิน B นี่แทบจะ B complex เลยอะ วิตามิน A อยู่แล้ว มันเหลืองๆอย่างเงี้ย มีเบต้าแคโรทีน ถูกไหม บำรุงดวงตา ลดการเกิดต้อ ลดการพวกกระจกตาเสื่อมต่างๆ ขนุนมีวิตามิน A เรารู้อยู่แล้วเหลืองๆ ไอ้พวกผักเหลืองๆอะฟักทอง แครอทเหลืองๆส้มๆ มีวิตามิน A สูง บำรุงดวงตา ขนุนมีวิตามินซีอีกค่ะ วิตามินซีก็ช่วยกระตุ้นอะไร กระตุ้นคอลลาเจน กระตุ้นภูมิคุ้มกันไม่ให้ป่วยบ่อย มีวิตามินซีในขนุน มีวิตามิน B นี่เป็นกลุ่มแบบ B1 B3 B9 บำรุงเส้นประสาทผ่อนคลาย หลับสบาย ก็คือกลุ่มพวกนี้ค่ะ ก็เป็นวิตามินในขนุน ส่วนแร่ธาตุต่างๆก็มีเยอะค่ะ มีแคลเซียม มีแมกนีเซียม มีธาตุเหล็ก มีโพแทสเซียมด้วยนะ งั้นขนุนก็ทำให้แบบโพแทสเซียมมันทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดี ก็คือกินเข้าไปมันก็ได้ทั้งแร่ธาตุได้ทั้งวิตามิน และไฟเบอร์ที่หมอเล่าเนี่ย ในขนุนเนี่ยก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แล้วในมันมีสารในขนุนนะคะ มันจะเป็นเหมือนยาระบายอ่อนๆ งั้นคนที่ท้องผูกก็กินขนุนก็จะทำให้เหมือนกับเป็นยาระบายอ่อนๆ มีไฟเบอร์ช่วยขับ ท้องผูกอ่ะมันจะช่วยด้วยกวาดลำไส้ให้ดีขึ้นด้วย แล้วสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในขนุนเนี่ยนะไอยวงยวงเนี่ยมันจะเป็น phenolic compound ค่ะ สารเด่นๆของมันเนี่ยชื่อว่า artocarpin artocarpin เนี่ยจะเป็นช่วยต้านอักเสบได้ดีมาก ก็คือสามารถเอามาทานได้เลยค่ะขนุน แต่ถามว่าน้ำตาลมันสูงไหม มันก็เป็นผลไม้ที่น้ำตาลสูงเหมือนละมุดสุกๆเหมือนมะม่วงสุกๆ ขนุนอะไรเงี้ยก็เป็นผลไม้ที่น้ำตาลสูง คนที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเนี่ยจะถามว่าทานก็ปกติดีค่ะ มันก็เป็นผลไม้อะมันมาเข้ามาพร้อมไฟเบอร์ สารวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆ แต่ก็มีน้ำตาลเข้ามารวมอยู่ด้วยแต่ว่าเป็นน้ำตาลที่มันโอเคค่ะ มันไม่ใช่แบบสกัดออกมาเหมือนน้ำส้มอ่ะกินส้มก็มีน้ำตาล แต่ถามว่าถ้าเราเอาไฟเบอร์ออกเลยสกัดเป็นน้ำส้มแก้วหนึ่งโอ้โหอันนี้เหมือนสึนามิเข้าเลยกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย แต่ถึง ผลไม้หรืออะไรมันจะดีแค่ไหนค่ะ ก็ต้องทางสายกลาง หมอแนะนำนะ ถ้าคนเป็นเบาหวานอยากทานขนุนก็ทานได้ค่ะ คุณไปเลี่ยงอื่นๆดีไหม จากพืชผักผลไม้ทานได้ค่ะ แต่ก็คือขอสัก2ยวง <laughs> เป็นเบาหวานฉันให้โควต้า2ยวง อยากกินมากเหลือเกิน อยากจะให้ชีวิตฉันมีแต่ความเครียด ไอ้ฮอร์โมนเครียดฉันอยากกิน เห็นคนนึ่งกินกันอาม่าโดนสั่งห้ามกินขนุน อย่างเนี้ยฮอร์โมนเครียดกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเบาหวานสูงมากกว่าอีก ลองเครียดดูค่ะ เจาะเลือดแล้วเครียดมีเรื่องเครียดน้ำตาลสูงกว่ามากินขนุนนี่ค่ะ กินสัก2ยวงได้ค่ะ แต่ถ้าคนไม่ได้เป็นเบาหวาน happy แบบหมอไม่ได้เป็นเบาหวานอะไร หมอก็อาจจะเพิ่มเป็น3ยวง4ยวงได้เลย แต่ถามว่าเป็นกิโลได้ไหม ก็เกินไปค่ะ และขนุนนี่เป็นธาตุร้อนนะ งั้นคนที่แบบว่ากำลังไม่สบาย มันธาตุร้อนร่างกายร้อนอยู่แล้ว หรือกินอะไรที่แคลอรี่สูงเข้าไปแล้วร้อน เช่นแอลกอฮอล์ค่ะ นั่งกินแอลกอฮอล์เป็นแบบลิตรๆ นั่งกินอยู่ตายแล้ว แล้วอยากจะกินขนุนขึ้นมา ยิ่งทำให้ร่างกายเราร้อนเพิ่ม แคลอรี่อัดแน่นเข้าไปร้อนเพิ่ม งั้นก็ไม่ควร ความดันขึ้นมาได้เลยนะ ก็คือถ้าเป็นร้อนในอยู่ มีธาตุร้อนร่างกายฉันร้อนอยู่นะคะ ก็พยายามงดก่อน หรือกินอาหารที่แบบแอลกอฮอล์ร้อนๆจัดๆร่างกายมันมีการอักเสบอยู่ข้างใน แต่จริงแอลกอฮอล์ไม่ควรทานอยู่แล้วนะ คือหมอคิดว่าผลไม้เนี่ยค่ะทานได้ แม้แต่คนเป็นเบาหวานแต่แค่ลดลงตามปริมาณ แม้แต่คนไม่เป็นเบาหวานก็ไม่ควรที่จะทานเป็นกิโลค่ะ ของดีทุกอย่างน้ำค่ะ น้ำให้กิน2ลิตรต่อวัน คุณไปกิน5ลิตรต่อวันก็ไม่ได้ค่ะ มันเหมือนกันค่ะ ขนุนไม่ได้ว่าข้อห้ามว่าฉันต้องห้ามกิน ห้ามกินเป็นเบาหวานกินของแปรรูปดีกว่าไหม สปาเกตตี้ มักกะโรนี เค้ก คุกกี้ พวกแป้งขัดขาว ขนมกรุบกรอบ high fructose corn syrup อย่างนั้นไม่ควรกินดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาหารที่มาผัดน้ำมันเยิ้มๆ ปาท่องโก๋ ของไขมันทรานกระตุ้นการอักเสบ อินซูลินทำงานยิ่งไม่ดีหนักเลย แต่กินขนุนยวง2ยวงทานได้ค่ะนะคะ ก็คือหมอกำลังจะบอกว่าพืชผักผลไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติ ไม่ได้มีการแปรรูปต่างๆ คุณทานได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคอะไรอยู่ คุณก็ทาน 3-4 ยวง แล้วก็คงไม่ทานหลากหลาย แต่ถ้าคุณเป็นเบาหวานก็อย่าให้อาม่าห้ามทานเลย อาม่าห้ามทาน อาม่าเครียด ก็กินสัก2ยวงก็พอแล้วค่ะนะคะ ก็เป็นการที่ดูแลองค์รวม เพราะมันมีวิตามินเกลือแร่ สารต้านอนุมูลอิสระ ไฟเบอร์ต่างๆ ช่วยระบบขับถ่ายมันก็มีเยอะแยะไปหมดแล้ว แต่ก็กินให้ทางสายกลาง ก็มาพูดให้ฟังว่าขนุนไม่ได้อันตราย ทานได้ เบาหวานก็ทานสัก2ยวงพอนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ